สวัสดีครับ ผมจอมครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านแว่นตา SEE STATIONS นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเลนส์เปลี่ยนสีนะครับ หรือ Photochromic Lens นั่นเองครับ ซึ่งเลนส์ Photochromic Lens นะครับ หรือว่าเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ย โดยปกติเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาจะเปลี่ยนสีเวลาที่อยู่นอกอาคารอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย ความเป็นจริงแล้วนะครับ เลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนสีนะครับ เมื่อมีปัจจัยนะครับ อย่างเช่น UV นั่นเองครับ เข้ามาจับเนี่ยก็จะทำให้ตัวเลนส์เนี่ยมีสีที่เปลี่ยนไปหรือว่ามีการเข้มขึ้นได้นั่นเองครับ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับในเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะครับ อย่างเช่นในตอนที่เรานะครับไปในต่างประเทศนะครับ หรือในประเทศที่มีภูมิอากาศเย็นๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ตัวเลนส์เนี่ยมีความเข้มขึ้น หรือว่าเปลี่ยนสีได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นไปในสถานที่อย่างเช่นบนดอยอะครับ ในกรณีที่ท้องฟ้าค่อนข้างเปิดเนี่ยก็จะทำให้ความเข้มข้นของ UV เนี่ยค่อนข้างสูงนั่นเองครับทำให้การเปลี่ยนของตัวเลนส์เนี่ยเกิดการเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วและเข้มขึ้นครับ
ทีนี้นะครับเราก็จะมาแบ่งในเรื่องของเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยมีกันกี่ประเภทนะครับ
โดยปกติแล้วนะครับเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยก็สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทนั่นเองครับ โดยประเภทแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของเลนส์ใสแล้วมีการเปลี่ยนสี ในประเภทที่2นะครับก็คือในกลุ่มเลนส์นะครับที่มีการเปลี่ยนสีนะครับแม้ว่าสวมใส่ภายในรถยนต์นะครับหรือว่ารถโดยสารนั่นเอง และกลุ่มประเภทที่3นะครับก็คือจะเป็นเลนส์ย้อมสีนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนสีที่เข้มขึ้นนะครับตามสภาวะของแสง UV นั่นเองครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ประเภทแรกนะครับประเภทแรกนะครับก็คืออยู่ในกลุ่มของเลนส์ใสนะครับแล้วมีการเปลี่ยนสีเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเขาก็สามารถแบ่งได้เป็น 3 หัวข้อย่อยๆนั่นเองครับโดยหัวข้อย่อยแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยีของเลนส์เทคโนโลยีของเลนส์นะครับของแต่ละค่ายเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างกันเลยครับก็จะขึ้นอยู่กับในเรื่องของความเข้มของสีนะครับความเร็วในการเปลี่ยนของสีนะครับหรือเมื่อเข้าสู่อาคารแล้วเนี่ยการเฟดของสีนะครับเกิดการเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วหรือว่าเปลี่ยนได้อย่างช้าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละค่ายนั่นเองครับในกลุ่มที่2นะครับก็คือจะเป็นกลุ่มของเฉดสี ในกรณีนี้นะครับขอยกตัวอย่างเช่น ในกรณีของเฉดสีเทานะครับในแต่ละค่ายนะครับก็จะมีเฉดสีเทาที่ค่อนข้างต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเฉดเทานะครับที่ออกไปทางอมเขียว หรือว่าไปทางอมฟ้าอย่างในแต่ละค่ายครับก็จะมีแยกย่อยไปอีกแค่ในแต่ละค่ายเนี่ยอาจจะมีการผลิตมากกว่า1เฉดขึ้นไปนะครับให้เราได้เลือกนั่นเองครับในหัวข้อย่อยที่3นะครับก็ได้แก่กลุ่มของเลนส์ปรอทนั่นเองครับในกลุ่มของเลนส์ปรอทนะครับบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเลนส์ปรอทสามารถทำเป็นเลนส์เปลี่ยนสีได้ด้วยหรอ แต่ความเป็นจริงแล้วสามารถทำได้ครับในกลุ่มของเลนส์ปรอทนะครับก็เหมือนกับการเราใส่แว่นกันแดดที่มีลักษณะของผู้สวมใส่อะครับเวลาที่มีบุคคลภายนอกมองเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เห็นตาของผู้สวมใส่นั่นเองครับซึ่งจะสะท้อนคล้ายกับผิวของกระจกนั่นเองครับก็กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นของกลุ่มเลนส์ปรอทก็ค่อนข้างเหมาะนะครับกับกลุ่มของผู้ที่ชื่นชอบในทางด้านของแฟชั่นหรือ ชอบที่พื้นผิวเลนส์เป็นผิวปรอทนะครับก็ค่อนข้างเหมาะมากๆเลย ในประเภทที่2นะครับก็ได้แก่กลุ่มเลนส์ที่เปลี่ยนสีนะครับแม้ว่าจะอยู่ภายในรถยนต์นั่นเองนะครับหรือว่ารถโดยสารนะครับกลุ่มในประเภทนี้เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากกลุ่มประเภทแรกครับที่เป็นกลุ่มเลนส์ใสเปลี่ยนสีเพราะว่ากลุ่มเลนส์ใสเปลี่ยนสีเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมีการเปลี่ยนสีได้ เมื่ออยู่บนรถโดยสารนั่นเองครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปอะครับรถโดยสารเนี่ยจะมีการเคลือบหรือว่ามีฟิล์มนะครับที่กันรังสี UV อยู่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ใส่กลุ่มเลนส์ประเภทแรกเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ในบุคคลที่ชอบแบบขับรถเป็นประจำแล้วมีอาการแพ้แสงนะครับเป็นการปรับสภาวะตามแสงแดดนั่นเองครับก็จะทำให้มีการปรับสีที่เข้มขึ้นได้นะครับในกลุ่มของประเภทที่3นะครับก็ได้แก่กลุ่มของเลนส์ย้อมสีกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะมากๆครับกับบุคคลนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพสายตาหรือว่ามีปัญหาอาการแพ้แสงนะครับค่อนข้างที่จะเหมาะเลยครับสำหรับเลนส์ประเภทนี้เพราะว่าเขาเนี่ยช่วยจำกัดนะครับแสงที่จะเข้าสู่ดวงตาได้นั่นเองครับในกรณีของคนที่มีการแพ้แสงมากๆเนี่ยจะพบว่าเวลาออกกลางแจ้งครับมักจะมีอาการหยีตานั่นเองครับแต่ว่ากลุ่มเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ใส่สบายมากขึ้นครับเวลาออกกลางแจ้งครับ สำหรับในเรื่องของราคานะครับทางร้านของเราแนะนำอยู่5แบรนด์นะครับก็จะมีราคาเริ่มต้นดังนี้ครับอย่างในแบรนด์ของ Essilor ครับเริ่มต้นจะอยู่ที่ 5,400 บาทครับสามารถดูรายละเอียดนะครับทางด้านข้างนี้ได้เลยครับแบรนด์ที่2นะครับจะเป็นแบรนด์ Hoya ครับเริ่มต้นนะครับก็จะราคาอยู่ที่ 5,400 ครับแบรนด์ที่3นะครับจะเป็นแบรนด์ Zeiss ครับหรือว่าเป็น Carl Zeiss นั่นเองครับเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 6,000 บาทครับสามารถดูรายละเอียดทางด้านข้างได้เลยครับ แบรนด์ที่4นะครับก็จะเป็นแบรนด์ของ Rodenstock ครับ Rodenstock นะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 8,550 บาทครับ สำหรับในแบรนด์สุดท้ายนะครับที่ทางร้านแนะนำนะครับจะเป็นแบรนด์ Nikon ครับราคาเริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 9,900 บาทครับรายละเอียดนะครับสามารถดูทางด้านข้างได้เลยครับสำหรับนะครับในผู้ที่มีค่าสายตาสูงๆนะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้เลนส์ 1.74 นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบรนด์นะครับซึ่งแบรนด์แรกนะครับจะเป็นแบรนด์ Nikon ครับส่วนอีกแบรนด์นึงนะครับจะเป็นแบรนด์ของ Essilor แต่ว่าแบรนด์ของ Essilor นะครับจะมีเฉพาะในรุ่นของ Eyezen เท่านั้นครับ จากข้อมูลข้างต้นนะครับก็น่าจะทราบถึงประเภทของเลนส์เปลี่ยนสีกันแล้วใช่ไหมครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหรือว่ามีสีที่ถูกใจไว้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาลองได้ที่ร้านนะครับทางร้านเนี่ยก็มีเลนส์นะครับทุกเฉดสีให้ได้ลองกันนะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยอยากให้ลูกค้านะครับ เลือกเลนส์นะครับแล้วก็เข้ามาลองเวลามองผ่านตัวเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยมองเห็นแล้วสบายตาจริงไหมนะครับหรือเวลาใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมาะกับบุคลิกหรือเปล่านั่นเองครับซึ่งก็ถ้าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมครับก็สามารถติดต่อทาง LINE แอดทางด้านล่างได้เลยครับ